สวัสดีสบายดีทุกคนสบายดีปีใหม่เนาะทุกคนสบายดีปีเมื่อเด้อเมื่อนี้น้องทุกสิพาทุกคนมาฮิตบุญนำกันนาะทุกคนเมื่อนี้น้องทุกสิมามาปอกมันต้นนาะทุกคนตายังบุต่นี่นาะทุกคนตาตุ่มน้องทุกคนมาทำมาปปะมันต้นนำกันเลยสพาทุกคนเอาบุญนำกันนาะทุกคนมาตุกทีเฮ็ดขนมแจกกนาองทุกคน ตุ๊กกรเลิศไปขุดมันตนุนเมือ่นนอวานนีกเพราะว่าน้องตุ๊กอายุครบเจ้าหาปีหรอกพอหน้องตุ๊กฉายมูมน้อยนึงทุกคนมูัะมันฉายมูแบบเสือน้อยนึงเนาะอันนี้นอ้องตุกเมื่อวานนี่เนาะอันนี้เนาะเป็นหูเบอเจอเลยท,เทุกคนเนอากระสุนปอกเอาทุกคนนาะ บอกละหักสีลลางแล้วเขาก็สีเอามามาสีเหลือมาหูนะทุกคนหูเด้อเครื่องมือโบราณทุกคนบู้บ่าบานบานพีพีเอฟซีจะไม่ขึ้นหอกถูกบอกอันนี้กะเป็นขนมที่อีเมเฮ็ดขายเหรอทุกคน,นนี่ค่ะเสีาบอก ก็มันมันก็หรือมันจนนี่แม่น้องตุ๊กอายุสวนหนึ่งอายุสวนมาเ้องตุ๊กขุดมือว่านกับอีแม่ครับไปเบื่องอายท้ายหน้าเดและครับไปขุดมันจนขุดมันจนมาให้ขนมน้องตุกต่างเจอว่าสิแจ้งแล้น้องเราเล่นบอลบะไรบอลบอลทุกคนว่านอกทุกันนั่นแหละแต่ว่าก็มาเฮ็ดพูนแล้ นำการไหนเนาะมาเห็ดพูน,นกันเลยตุ๊กเจ็ดแจ๊กแบบแจ๊กใหู้้ทาบุก๊กแกเด็กหน่อยที่เด็กหน่อยคุณย่ที่เขามาซื้อบาสตอนสาวเมื่อวันทีน่สิบจีเนาะทุกคนแต่ละแต่ละปีกับผมมีคุณเ,เคยแจ๊กนาะนอะกจากจะให้แนวเป๊ปปะเนาะทุกคนเพระาะว่า เฮาก็เฮ็ดขายหลายล่ะเฮาก็เฮ็ดขายตลอดอเฮาก็เลยว่าน้องตุก็เลยว่าสิมาแจกให้เขาเจ้า,จากินซอันมันก็บ่ได้ซื้อตน้นทุนหลายแล้วก็บ่ได้ซื้อแบบเครื่องมือเดอลายเนาะมีแต่เนื้อแฮงเฮาแล้วก็ั่นมันอีหยังต่ออยู่สวนเฮามีมหมดแล้วเนาะทุกคน ชวนเฮามีแล้วมันก็มีแต่เพียงแต่เอาเพียงแต่ได้ซื้อน้ำตาลกับกะทิมากับแป้งที่จีเฮ็ดอันขนมเปียกปูนเนาะเพราะว่าถ้ามีแต่สิเอาเข้าวเจ้าเฮ็ดเนาะแต่แม่ว่าเอา้อแป้งเฮ็ดก็ดีเพราะว่ามันจังหายดีเนาะเพราะว่าข้าวเจ้าอันที่เฮ็ดขนมแม่หั่นมันมืดก็เลยไปซื้อแป้งถุงนึงเนาะมาเฮ็ดแต่ว่าอุปรกรณ์อันอื่นเฮามีครบหมเดเลยเนาะ บอกมืดเป้านี่เลยทุกคนเต็มเป้าเลยอ้ยหักใจไหมทุกคนหักใจมากเลยมันตุมันต,นมนตนุมันก็มันตนุนมันก็มันสำลังมีพีพีซถามตรงตุกกว่าตรงรับรับคนสมัครอัน ไอ้เดันสวนนังงูไหมฮับเนาะ <laughs> เปิดทับเสมอเนาะ <laughs> บ่มีบ่มีขาดจางเลยบ่มีขาดงานเลย <laughs> ขาวดีเนาะทุกคนขาวงามมากเลย ม่เอ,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 อเบิดล้เป็นลากโซน่าไปเบดอกมยฮอขับตุมอเลทุกคนขับตุมเลนหน่ตบดชิบูเรทาย้เบิดชิบเรายขี้พื้นคนเบิรงเนาะอันนี้เฮอขับตุ่เม,อม,มเอาไว้มือนาซนเนาะพอเฮ็ดผอมกันดิอีไปแค่ขับตุมน้อยๆอสองนิ้วนี่แหละ เอาไหวซื้อบา้านเฮ็ดขายเนาะน่นะแต่อันนี้เฮ็ดแจงอันนองตุกเ็ดนี่มันเฮ็ดแจงเนาะน่นะไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดขายขาย,ายคนมาเอาบุญกำกันเด้อมานปอกมันตุนสอยน้องตุ๊กเด้อ โจผีมือเห็เเหดแบบทำาไังเหนเทนนจจกุกคนเปดยิแสบนะะาต้องเห็เดแสบๆเขาช่วผีมือเนาะเาจะิดแจกคนอื่นเนน้ำหาง้าทุกคนยันนี่นอนก,กับปลอกแ,แล้วนะทุกคนมันั็มาหลาได้ลายนาะทุกคนเลยจังว่าซ้ำกับซ้ามจะเต็ตมซ้ำเลย เต็มกะละมังเลยลเนาะตุกสิมาลางทำความสะอาดมันเห้สะอาดสะอาดแล้วก็น้องตุกสิไปหู้นะทุกคนมาหู้สวยกันเด้อ ข้ากบาลนี่ข้าวไฟทุกคนเดี๋ยวนี้นกตุกกระปอกแหละกับอันล่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนอื่แตง๒กระซ่าแรงมากเลยเราจะมาเฮ็ดเบิดนี่เนาะเบิดจ้อยกับขราวนี้แหละจี่จอยกับขราวนี้เดี๋ยวนะทุกคนนี่อันนี้คืออุปกรณ์หูโของเทาเนาะ อันนี้นเป็นเฟินเอาไม้มาเฮ็ดเอาเล็กฉังกะสีกว่แม่นอือสังกะส,ส,สีเอาเล็กตะปูตอตเนาะมีมาโดนลแล้วทุกคนเห็นมีมาตั้งแต่น้องตุ๊กยังน้อยๆแต่เนาะทุกคนเฮาก็สิมาฮู้สิจ้อยเหลือจิกามแขนขึ้น <laughs> มาเด้อมาฮู้ใส่น้ำตกเด้อเห็ดุูน,นํากัน จัดไปบันมีเลสิจอยนะคนมันจอยกับข้าวนี่แหละมัจอยกับข้าวนี้มันจอยกับข้าวนี้แกนบลอยกระชีดแนวนี้เลยการเรียนหลาก มลทุกคนทุกคนนี่เนาะต้องเดวดะไรมาเดบิวสามสามเนาะทุกคนต้อ่นอย่นี้กัน เท้เาโหหรือว่าเท้าหูแล้วเนาะมันนี้เท้าก็ชิมมาเอาหนามเอาหนามซื้อนะทุกคนน้องตุกลลางมันเม็นเท้าอาอันมันก่อทิ่ติดจักอนอุปกรณ์เทาออกแล้วก็วัน,น,นเท้าเอาหนามซื้อแล้วก็เท้าชิมมาปันน่นเนาะทุกคนปัน่นหมดเลยทั้งสามกระมังนาองทุกคนน้องตุกอนซื้อค้าต่างกองต่างเนาะเพราะว่าบาบมีไฟบ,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 บ้างมื้อ ใ,ให้น้องตุกง๊กะก็เลย่าได้ซื้อคานังกองวันนี้น้องตุ๊ก,กสีมาปั่นเนาะทุกคนน้องตุ๊กเอาน้าใส่อันตัวนะฮยฮลแล้วก็ปัน่นเอาน้าสะอาดใส่น้าสะอาดเสื้อหนแล้วก็เอาแม่หมู่มากกงเนาะทุกคนแล้วก็เอาเบิรงแบบอันมี มีอีหยังติดแบบดำๆค่ะท้าวขออ้อกนะเพราะว่ามันก่อมันจะมีอันตัวที่มันเป็นแมงค่ะนะน้องตุกง๊กก็พยายงามที่บอกว่าละแต่มันก็ยังติดมันอยู่เนาะทุกคนเพราะมันป็นปกติของมันมันตุนเนาะทุกคนมันตุนก็เป็นมันตุนสวนของน้องตุ๊กลูกธรรมศาสตร์นาะบริสเซอร์ปุ๋ยบริสเ,เซอิ์สารเคมีมีแต่ปลูกแบบธรรมศาสตร์แท้ๆคือที่น้องตุ๊กเข็ลิีใหยทุกคนเบิ่งันเนาะ จักมืนหนึ่งน้องตุ๊กสิไปอัปเดตอันหายมันตุนของน้องตุก๊กหายทุกคนเบิง้งมาเลยมาซอยน้องตุ๊กเออน้องตุ๊กเฮ็ดคนเดียวเนาะแล้วก็มีแต่ตอนตอนขำเมแ่ไิมแม่จะเป็นคนมาหนึ่งหายมาหนึ่งเฮอเนาะเพราะว่าตอนตอนแรกตอนนี้เนี่ยแม่ห่อขดตุมอยู่เนาะห่อขดตุมขายพอเขาเฮ็ดขายเดยเขาเฮ็ดอนัน เขาเฮ็ดแจกเลยนะทุกคนนี่เนาะทุกคนกระเลมหนึ่งอีกแล้วเนาะนี่อันนี้คือโตที่หนึ่งสุกแล้วนเนาะข้า็สิปะไปเฮ้ยมันเย็นข้าก็มาเห็นเบออีเมลเลมอันนั่นแหละเนาะอาโคมมาเซอร์แล้วทุกคนมันเฮ็ดขนมสไตล์แพ <laughs> เฮ็ดขนมไตไ์แสาย ม่เสื้อกี่เกียนกี่จองเสื้อหาเนี่ยตเตะยอะเสื้อหาอม,มันอเสื้อหน่วยมันชีบางเสื้อมันหน้าหนึ่งมันจะต้านมันจะต้านตัวหน่วยบันชีนท,ทุกคนต้องทุกขอไปคูณมะพร้าวไปเมกนะ็เนาะ สวยกันมันจึงแล้วไวทุกคนเฮากับซื้อเอามาหนึ่งแล้วค่ะก็สซเอาใหม่ซื้อแบบนี้เนาะมีทีหนึ่งแบบแบบแนวคิดของเมพุทธเนาะทุกคนอันนี้คือขนมของเฮาแต่ว่าสอันเดอร์โทมกันเนาะเออจ้องนี่ก็ได้เปิดดูดิเป็นไงแล้วนี่อันนี้คือขนมเปียกปูนเนาะทุกคน เนี่ยก็มาซื้อสันที่โซไม่บาดิสิสันสามสันเนาะซื้อซีซันเดี๋ยวนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่แะทุกคนตอนตะเด็กละประมาณสองถุงสองถุงหรือสามถุงน่าจะสองถุงเนาะทุกคนอืม น้องตุ๊กเกอกำลังนึงนนน่งขนมอยู่แล้วทุกคนเอามาเซอร์อีกสั่นนึงและอีกสั่นนึ่งนี่ อุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้เป็นอิเมงเฮียงเหลาเมอร์เนาะทุกคนเฮียงเหลาเมอร์หรือว่าหากระเหลาเมอร์เนาะทุกคนอืมอามาสัสเตอีกสันนึงเอาจะนึ่งเถอนละซีสันเนาะทุกคนเออเทเทอาสวยบ่อ สักเฮ็ดกูแต่สีสันละกับปี๊ดหนึ่งประมาณกี่นาทีแม่นหนึ่งประมาณสามสิบนาทีเนาะทุกคนจากหน่อยทำมาเบืองน้ำกันเนะาะตาตุบเลยนะทุกคนีกำลังยากงอนพอดีกำลังยากนอนอยางงอนควอมมือมอ,อืน่นเขาไปขายขัดตมทองราคาไป แจ๊กขนมพ้อมอยู่วัดนาเวียงเนาะคือบัตรบานนองตุกเรือครับบัดทางคืนเพื่อนนองตุกนองทุกคนเมื่อมือมอื่นเนาะนองตุกสิบป็ดแจกเมื่อนี่กับประมาณสิบโมงสิบโมงครึค่งเ,เบ,บืงตานองตุกอยากนอนตายงนอนว่ามาเด้อพี่พี่ทุกคน ทีพายยากมาเฮ็ดบุญลนำหองตุกเนะาะเมื่ออื่นไปเฮ็ดบุญนำกันในเนาะทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลาก์กดติดตามหองตุกดเด้อขอบใจพี่พีเอฟทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามากดติดตามหองตุกเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายฝันดีเด้อ